สวัสดีจ้าพี่น้อง อย่าได้ลูกอย่าได้อย่าหยอกกันดิ อัน ยาวสีผ้าพี่น้องว่าเบิงเบิร์กพลอยลิงจ้ะพี่น้องเป็นเป็นเป็นเห็ดยาฆ่าเชื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดยาฆ่าเชื้อแต่ว่ายาวยังบ่ทันได้เอามื้อนี้จ้ะ เบิงจ้ะพี่น้อง เบิงน้ำกันจ้ะ พี่น้องเป็นเห็ดยาฆ่าเชื้อเนาะจ้ะเนาะ ยาวยังทันได้เอามื้อนี้จ้ะ เราต้องคอยสิมาเอาหรือว่าเอาไปเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะเราสิได้เฮ็ด วิธี เฮ็ดยาฆ่าเชื้อไปนำเนาะจ้ะเนาะ พุ่นจ้ะพี่น้องดอกดอกหนึงขาวๆเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้ากะ เด็ดทิมจ้ะพี่น้องดอกน้อยๆมันพ่วมสิปงใหม่ก็เลยสิปงใหม่เนาะจ้ะเนาะดอกนี้เยาก็สิเอาเขาเจ้าบอกว่าเนาะจ้ะดอกน้อยๆมันนี่สามารถเอาไปแกงจืด แทนมะละได้เนาะค่ะไปแกงไปแกงจืดหมูอะไรก็ได้เนาะท่านเนาะ เอาแทนมะละได้เนาะจ้ะเดี๋ยวเยาสีผ้าพี่น้องไปเฮ็ดซาดื่มเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดอันนี้เนาะ เฮ็ดซาดื่มเอ่อที่จริงนะมันต้องเอา เอ่อต้มซาดื่มคู่กันกับเฮ็ดอัน เฮ็ดอัน หางไก่งวงเนาะจ้ะพี่น้องหรือถ้ามีเห็ดชากาเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้มคู่กันได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเย้าพาพี่น้องไปเฮ็ด ซาดื่มกันเนาะจ้ะเฮ็ดซาดื่มกันวิธีการเฮ็ดตากแห้งไว้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ สามารถต้มเป็นชาดื่ม ยามหนาวก็ได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเย้าขอวางไว้จังสี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จังค่อยไปพอกันจ้ะ เฮ็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง เป็นสีม่วงม่วง เป็นตะย่านตะย่าน <laughs> เป็นตะย่านจ้ะ เบิ่งสีมันจ้ะ สีมันเป็นตะย่านตะย่านจ้ะพี่น้องมีสีแดงพร้อมโอ้เออเออโอ้ยุ่งกัด มีสีแดงพร้อม เช็ดมือก่อนจ้ะ เห็ดลิ้นจือจากต้นเบิกจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดลิ้นจือจากต้นเบิก กะข้าเจ้าก็บอกว่ามันก็เป็นยาคือกันจ้ะ นี่ อู้มันมีสองสันจ้ะพี่น้องนี่ มันมีสองสัน แต่เย้าเอาบ่ได้ดอกเพราะว่าเย้าหามีดบ่ได้ หามีดบ่ได้จ้ะพี่น้องมันเกิดน้ำต้นเบิก ต้นเบิกที่ตายแล้ว ค่ะเห็ดชากาก็เกิดน้ำต้นเบิกคือกันจ้ะพี่น้องแต่ข้าเจ้าก็วิจัยบอกว่าเห็ดเห็ดเห็ดชากาเนี่ยแต่พี่น้องกาซี อ่าบ่เคยเห็นเนาะหลายๆคนแต่ว่าก็สามารถคลิกเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆของเย้าได้เนาะจ้ะเนาะมันสิมีชากาเนาะค่ะเนาะหน่วยดำๆอยู่ทั้งต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะอันนี้ก็เป็นเห็ดเอ่อ ลิ้นจือเนาะจ้ะเนาะเป็นเห็ดลิ้นจือจ้ะ กาเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นเบิกหลายๆบ่มีชากาเพราะว่าทางเขตเราอยู่เห็ดชากาบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ ต้องไป อ่า แถวแถว อ่า หยังก็ล่ะ ประเทศเช็กรีพับลิกเด้อค่ะเด้อหลาย เนาะ เราเคยได้อยู่หั่นจ้ะหัวบักใหญ่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ไปต่อจ้ะ จ้าพี่น้องอันที่เก็บมา ที่เก็บมานั่นล่ะจ้ะ หั่นบ่ต้องหั่นบางหลายก็ได้ค่ะหั่นส่ำนี้เนาะ ดอกดอกอ่อนๆนี่สามารถแกงจืดได้เด้อค่ะพี่น้อง แกงจืดใส่หมูสับ แทนใบอันนี้ก็ได้แทนอัน มะระก็ได้ รสชาติออกขมจ้ะ แล้วตัดขวมันออกก่อนจักหน่อย
Ich fühlte mich eingeengt.
ระวังมือค่ะมันมืนนี่จ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นลักษณะจังซี่เนาะ อันนี้เราก็สิปาดออกมองนอนจอนี่ นอนจอจ้ะพี่น้อง ขมๆอย่างนี้อย่าอย่าบอกนะว่าไม่มีหนอนเจาะมีจ้ะพี่น้อง <coughs> รสชาติเพิ่นจะออกขมๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ รสชาติออกขม เป็นยา เป็นยาฆ่าเชื้ออย่างดีเลยพี่น้อง
Hat sie eine Familienkutsche gezaubert, die zwölfmal so viel kostet. Es ist vollbracht.
ยังอ่อนๆอยู่เลย ดอกแง่ๆก็ยังอ่อนอยู่เลย ซุ่มเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้านั่นไปเด็ดถิ่มนะจ๊ะพี่น้องเสียดาย ตื่นเช้าพุ่นละจ้ะยาวค่อยสิต้ม ดื่ม นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวก็สิไปผึ่งแห้งไว้เนาะจ้ะนี่เนาะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่นะจ๊ะยาวก็สิเอามาตาก ผึ่งไว้ ก็เฮ็ดคลิปยากนะคะคันคันมาเฮ็ดคลิปอยู่บ้านก็ยากแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะคุณสาเรา มันเปิดโทรทัศน์เสียงดัง
Ich dachte, du magst mich.
Haley, ich möchte dir von ganzem Herzen danken. Du hast es mir bestätigt. Ich meine, du bist die perfekte Frau. Und wenn ich es mit dir nicht schaffe, dann ist es mir eigentlich bestimmt, mit einer Frau zusammen zu sein.
ช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มออกแล้วค่ะเห็ดอันเนี้ย รสชาติออกขมค่ะเป็นยาฆ่าเชื้ออย่างดีจ้ะ นี่ยังอ่อนๆอยู่สามารถเอามาแกงได้เด้อจ้ะผู้ใดมักกินแกงจืดเนาะ เอามาแกงได้จ้ะพี่น้อง ก็สิได้ในลักษณะจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเอาผึ่ง แดดไว้เนาะจ้ะผึ่งแดดไว้ ตอนนี้ยังค่ำอยู่ค่ะยังยังยังมื้อแลงอยู่ก็จะผึ่งไว้จั่งซี้จ้ะแล้วบัดทีนี้มื้ออื่นเช้าแล้วจ้ะพี่น้องจะสิพาพี่น้อง ดื่ม อ่า น้ำต้มยาอันนี้เนาะ เราต้องค่อยมาต้มกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ตากก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อันตะแกรงอันนี้นั่นโอ้อันกระด้งอันนี้นั่นน้องกิฟซี่เพิ่นส่งมาให้นะคะพี่น้องน้องกิฟซี่นั่งนั่งสาวซา เพิ่นส่งมาให้ <laughs> จ้ะ จ้าเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ตีสี่จ้ะ ตีสี่ยาวก็สิลุกมาต้ม อันนี้ดื่มจ้ะ ต้องใส่หลายจ้ะใส่จักสองอัน สองอันนี่บ่แม่นต้มเทื่อเดียวเบิดเด้อจ้ะบ่แม่นต้มเทื่อเดียวก็เอาทิ่มเลย สองอันน่ะยังมีรสชาติขมได้อีกโดนจ้ะพี่น้อง นะ แล้วก็เปิด เลขแปด นะคะเดี๋ยวจังค่อย มาเอาไปดื่มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเยาไปเอาซากามาใส่ ตัวนี้เป็นเศษเห็ดชากาจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเศษเห็ดชากา เอ่อเย้าก็ได้ขายไปจ้ะได้ขายไปราคาบ่แพงดอกขายถูกๆจ้ะ แล้วก็แจกคนป่วยไปนำเนาะคนป่วยเพิ่นเป็นโรคมะเร็ง เลยแจกเพิ่นให้เพิ่นไป กินนะจ้ะ เย้าก็สิเอาเศษมันน่ะจ้ะมาต้มกินของเจ้าของกินเศษจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปใส่ในนี้เลยจ้ะเดี๋ยวมันก็สิเป็นสีนะ เห็ดชาก้า เพิ่นบ่มีรสชาติแต่เห็ดชาก้า บ่คือจังเบิกพอยลิงเด้ บอยเพิกเบิกพอยลิงเขามีรสชาติขมนะ แล้วก็ใส่มันเป็นสีซื่อๆปกติเยามีเห็ดอ่า หางไก่งวงพร้อมได้จ้ะ แต่ หางไก่งวงเป็นลาเบิดแล้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นนั่นมัน อันนี้หม่องก้นมันหม่องอ่า หม่องตอสุดมันนะจ้ะพี่น้องเยาก็เก็บมาซื่อๆเก็บมาเจ้าของก็ได้กินนำนะจ้ะต้ม นี่ แล้วก็สิเอาใส่ไปนี่คือเห็ดชาก้าหายากๆหายากค่ะพี่น้องทางเย้าหายาก บ่ค่อยมีให้หานะ เพราะว่าต้นเบิกบ่ค่อยหลายต้นเบิกใหญ่คือจักหน่อยเขาเจ้าก็ตัดแล้วจ้ะตัดทิ่มซื่อๆนี่ นี่จ้ะพี่น้องใกล้สิเริ่มเดือดแล้ว เดือดก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสีเพิ่นเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเห็นบ่ค่ะ มันสิเป็นสีกิ่งใหม่เลยเนาะจ้ะเนาะไปพี่น้อง พอหลังจากนั้นสีเพิ่นก็สิเปลี่ยนจ้ะเพราะว่าเป็นสีของยาชากาจ้ะพี่น้อง เป็นยาชากาผู้ใดบ่ทันรู้จักยาชากากลับย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเยาเด้อจ้ะเด้อเนาะค่ะยาชากามันจะเป็นก้อนกลมๆก้อนดำๆเนาะจ้ะเนาะนี่นี่เยาต้มผสมกับยาชากาเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องเยากับพ่อซะก่อนเพราะว่าเพราะว่ายาชากาเนี่ยแช่อยู่ในน้ำสีเพิ่นสิเป็นสีเข้มเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ต้มครั้งแรกเห็นบ่จ้ะเวลาต้มก็สิอ่อนอ่อยสวยจังซี่ล่ะจ้ะนี่ไงชาดื่มของเยาปะค่ะพี่น้องไปนั่งดื่มซ่านำกันจ้าเนาะจ้ะพี่น้องเยากะตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้ก็สัวต้มกาแฟแล้วก็ตีสี่สิบแปดจ้ะพี่น้องนะก็มาเปิดคอมพิวเตอร์คือเก่าละจ้ะพี่น้อง <coughs> ตอบคอมเมนต์เพื่อนตั้งแต่ตีตั้งแต่ก็ตีสองตีสามมาตอบคอมเมนต์หมู่เนาะแต่มาตอบคอมเมนต์หมู่หมู่ที่ทำคลิปนำกันเนาะจ้ะเนาะเอ่อเยากะมีเวลาช่วงนี้เนาะค่ะพอหลังจากหันก็บ่มีเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ต้องเข้าป่าหาทำคลิปเนาะค่ะโอ้ลืมปิดไฟเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อปิดไฟของครัวจ้ะ <coughs> อากาศช่วงนี้หนาวจ้ะพี่น้องหนาวหนาวแล้วก็หมอกลงพร้อมเนาะก็เป็นช่วงที่เห็ดดำขาส้มกำลังออกช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะเอ่อเห็ดละเห็ดเห็ดอันผึ้งหวานกะเมื่อวานบ่ได้ไปหาบ่ได้ไปหาสองสามมื้อสี่มื้อแล้วจ้ะบ่ได้ไปหาเห็ดผึ้งหวานเนาะรอหาแต่เห็ดดำขาส้มนะคะเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานคนหาหลายจ้ะ <coughs> ขอโทษหลายๆเด้อค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเสียงมันจะเป็นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่กันคือน้ำซ่าที่ที่เยาต้มเนาะอันนี้คือน้ำกาแฟจ้ะพี่น้องนี่อู้ตายนี่กาแฟรสชาติขมฮ้อนฮ้อนรสชาติเป็นสีขมเนาะค่ะเนาะ เอาพี่นิตยาจบตะย่ามถึงมานี่ไปต้มกาแฟข้าวเดียวพี่นิตยาจบแล้ว <laughs> โอ้ยผู้ลางคนก็โฆษณาน้อยหน่อยนะจ๊ะเนาะ <coughs> ว้ายยาวอยากจะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า <coughs> พี่น้องหลายๆท่านว่าเป็นหยังเย้าคือจังได้ก๊อปปี้หมู่ว่างเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เย้าก็ได้พิมพ์แล้วก็ได้ก๊อปปี้หมู่ว่างเนาะจ้ะนี่พิมพ์แล้วก็ก๊อปปี้หมู่ว่างสิไปว่างในคลิปเฮ็ดของพี่นิตยาเนาะจ้ะนี่เย้าก็สิไปว่างในคลิปเฮ็ดของพี่นิตยานั่นเนาะค่ะเนาะนิ้วมือสั่นจ้ะพี่น้องก็ก็ก็สิว่างมือเดียวก็ยากแน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เบิ่งจบแล้วก็ลืมว่าสิเมนไว้หยังอีกละจ้ะจ้ะนี่จ้ะ <coughs> นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อเสียงแหบตื่นเช้าขึ้นมาก็อากาศหนาวเนาะนี่จ้ะก็ดูอีเจอีเจกับคลิปสามสิบสามนาทีเนาะค่ะคลิปของอีเจอีเจพาเพลินเนาะค่ะเนาะเก็บเห็ดก็สามสิบสามนาทีคลิปของเราตอนนี้ได้ยี่สิบแปดนาทีแล้วเนาะค่ะผู้ใดเบิ่งคลิปของเย้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนมากก็สิเบิ่งแค่สามนาทีห้านาทีนอกจากคนที่เฮ็ดคลิปนำกันเนาะจ้ะเนาะเย้าก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเพราะว่าคลิปของเพิ่นมันสั้นเนาะอ่าคลิปของเย้ามันคลิปยาวเนาะจ้ะพี่น้องนี่คืออีเจพาเพลินเนาะค่ะพี่น้องอีเจพาเพลินเนี่ยเห็นบ่คะอีเจพาเพลิน I enjoy นี่ล่ะจ้ะเนี่ยคลิปเล่าเนาะค่ะเนาะส่วนมากเราก็เฮ็ดคลิปสิบกว่านาทีสิบนาทีละจ้ะก็หลังๆมาให้เราเฮ็ดคลิปยาวๆเสียดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคลิปยาวๆเขาเจ้ามักเบิ่งเห็ดเขาเจ้าก็สิเบิ่งเห็ดยาวๆเนาะจ้ะพี่น้องเวลาก็ดื่มดื่มชาต่อจ้ะพี่น้องนี่ยืมดื่มชาต่อยาชากากับเบิร์กพอยลิงเนาะค่ะอ้าฮ้อน <coughs> ขมจ้าพี่น้องนี่เนาะค่ะชาดื่มของเย้าเนาะค่ะเย้าก็สิเริ่มเฮ็ดงานต่อก่อนจ้ะทำงานไปเรื่อยๆค่ะพุ่นละจนถึงเจ็ดเจ็ดโมงเช้าพุ่นละค่ะเจ็ดโมงเช้ากินข้าวอิ่มแล้วค่ะจังคอยสิเข้าป่าเนาะค่ะนี่ก็จบแล้วเนาะค่ะเนาะสิบนาทีของแม่ตู่เนาะค่ะเนาะนี่เนาะ <coughs> ของใครจบมั่งของพี่สาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์ก็จบแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สูตรส้มตำหมึกเผือกเก้านาทีกับของคุณแอนเจแปนเนาะจ้ะเนาะอันนี้ของอายดอกนี้เนาะเพิ่นกะมาหาเย้าทีละหลายๆคลิปทั้งที่คลิปเพิ่นกะแค่หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนี่ของอีเจพ่วมเสร็จเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าโชว์ให้เบิ่งว่าเจ้าของเบิ่งคลิปจบแต่จ้าเด้อเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปเจ้าจบสิรู้เนาะค่ะว่าเจ้าอาจสิบ่ได้ <coughs> ไปวางคอมเมนต์ให้หมู่ทุกคนเนาะค่ะเพราะเจ้าก็สิเปิดไว้จังซี่อะจ้ะสิเปิดไว้เทื่อละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบ้านหกบ้านกับกับอ่าช่องเขียนภาษาไทยเนาะจ้ะเนาะเป็นหยังเจ้าคือจังก๊อปปี้หมู่เนาะค่ะเป็นหยังเจ้าคือจังก๊อปปี้หมู่แล้วก็วางแล้วก็ง่ายดีเนาะค่ะบ่แม่นว่าก๊อปปี้หมู่ทุกคำก๊อปปี้หมู่แล้ววางแล้วก็เอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่อยู่จ้ะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็ส่วนมากเจ้าสิเปิดบ่มีเสียงเนาะจ้ะเจ้าก็สิเปิดให้หมู่บ่มีเสียงเพราะหยังบ่ติตอนนี้ตีสี่ลางเที่ยตีสามลางเที่ยตีสองค่ะเจ้าลุกขึ้นมาตอบคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็หม้องนอนจ้ะพี่น้องกินอิ่มแล้วก็นอนนี่จ้ะนี่จ้ะนอนนี่บ่ได้บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคุณสาได้จ้ะนะอยู่คนละหม้องกันได้จ้ะ <laughs> เพราะหยังเพราะว่าลูกๆเขาห่างเหย้าบ่ได้ต้องนอนกับลูกจ้ะทั้งเทิงลูกๆเขาติงคิงบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นตื่นเนาะจ้ะเนาะก็เลยต้องมานอนนี่เฝ้าคอมอยู่นี่เนาะจ้ะนี่ก็โทรทัศน์จ้ะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้ค่ะบ๊ายบายจ้ากราบขอบพระคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบเนาะจ้ะเนาะจ้ะบ๊ายบายจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้า